สวัสดีครับ ผมเก้ว KR Smart Car นะครับวันนี้มีลูกค้ามาออกรถคุณลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนอำเภอเมืองนี่แหละครับผม
แล้วรู้จักร้านเราจากทางไหนครับเนี่ย
จากเฟซแล้วก็สนใจก็เลยเข้ามาเลยเข้ามาแบบไม่ได้คิดไม่ได้อะไรไม่ได้คาดหวังเลยแต่รู้ว่าน่าลองเข้ามาถ้ามองเข้ามาศูนย์บริการดูดีมากๆเพราะคือยอมรับว่าวันนั้นที่มาดูเลือกไม่ถูกครับเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะเอาจริงวันนั้นน่ะคือถ้าแบบเลือกได้ทั้งหมดนะผมเอาก็เอาทั้งหมดเลยพี่รถมันสวยทุกคันนะครับ
เอาทุกการเลย แล้วเป็นการยังไงครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ย
ดีมากเลยพี่แล้วก็รวดเร็วด้วย
แล้วเอกสารเป็นยังไงครับ
ไม่ยุ่งยากนะครับผมช่วยเหลือเยอะเลยขอบคุณพี่เกลมากๆเลยครับ
โอ้โหไม่เป็นไรครับยินดี เห็นทราบผลปุ๊บรีบมารถเลย
ใช่เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะต้องไปไหนต่ออะไรเงี้ยคือว่างานด้วยงานด้วยอะไรด้วยผมก็
อ่าฮะ
มารับเลยดีกว่าปลอดภัยที่สุดแต่ก็ขอบอกว่าใครมาประทับใจแน่นอนครับต้องลองดูครับผม
คือครับ รบกวนลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็เอารถไปเนี่ยสามารถต่อยอดมีรายได้ หรือ เป็นยานพาหนะที่พาเราเดินทางไปไหนไปไหน เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในชีวิตของตัวของคุณลูกค้าเอง
ครับผม ครับ
ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับ KR Smart Car นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่